ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จักวิชาอาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต ขอโทษครับทั้งคืออาจารย์เพิงพงแรงที่มีชื่อเสียงโลงลังทางเสกสักเลขยังใช่ไหมครับถูกแล้วมีธุระอะไรเรียตี คือผมต้องการสักมังเกออืมมีแต่มังกรครับครับมังกรเก็กหัวอันนี้ตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนวกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บและก็คาบแก้วด้วยทั้งอาจารย์สักไล่หรือเปล่าครับจะให้เอาทั้งหมดเลยเหรอครับอาจารย์ได้สิเอ้านอนลงว่าจะทำพิธีสักให้ลื้อเดี๋ยวนี้ละ ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังวตะมะคังประกาเตโต อันตัวกูคือมังกรายโย นั่งยองโยแล้วลงเข้มมนเพียงจึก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  ไอ้ยาอาจารย์ครับอะไรละตีผมว่ามังกรหัวเรียวดีกว่าครับอาจารย์อ้าวแต่กี้รู้บอกว่าเจ็ดหัวไม่ใช่หรือมังกรหัวเดียวปากเดียวว่องไวเออไม่เกะกะมาเจ็ดหัวเวลาจะกินก็ไม่ต้องแย่งกันกินด้วยหัวเดียวดีกว่าหนออาจารย์หัวเดียวเลยครับเอ้าหัวเดียวก็หัวเดียว นะโมนะโมผีกลัวไม่กล้ากะโจนทาหนังเหนียวเข้มข้น ป่าดงแข่งคนยี่สิบคนไม่ยับไม่ยนแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงจึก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  อาจารย์ ชิชมาอาจารย์ครับพูดแล้วก่อนครับอาจารย์อะไรอีกแล้วตี ผมว่ามังกร ไม่ต้องคาบแก้วดีกว่าครับอาจารย์ อ้าวแต่กี้รู้บอกว่าคาบแก้วเลยนี่ มังกรถ้าคาบแก้วคาปากอยู่มันเป็นยังไงปะเหลียวมันก็กินอะไรไม่ได้ปูเหลียวมันก็หิวตายสิครับอาจารย์ ไม่คาบดีกว่าหนออาจารย์ไม่คาบหรือคาบเอ้าไม่คาบก็ไม่คาบ มหาอุด หยุดปืนใหญ่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่พลันเขี้ยวงาทุกสิ่งเข้ามายิงฟันยิงได้ทั้งวันไม่หวั่นจริงๆเพียงจึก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  อย่าอุชมา อาจารย์ครับผู้เรียกกองครับอาจารย์ อะไรครับเอ๊ะหรือหรือรบกวนสมาธิจริงๆนะ ผมว่ามังกรไม่ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บก็ได้ครับ มังกรมันก็ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บถ้าไม่มีมันจะเป็นมังกรได้ยังไงนะตีเป็นไรดิครับ อาจารย์อย่าเถียงผมอยู่เมืองจริงมาก่อนรู้แต่พญานาคดิมันยังไม่มีเลยไม่มีแล้วครับมาไม่มีก็ไม่มี รำคาญจริงๆเลยอาตี โอมมหาระรวยใครเห็นงงงวยถูกใจชายหญิงปัญญาจ้าแจ่มหัวแหลมเหมือนลิงถึงคราวต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึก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  ไอ้ยา สีแล้ววะตายแน่ตายจริงๆอ่ะหยดกันเถอะอาจารย์ไม่หยดต้องมีเรื่องแน่เลยอ่ะเรื่องอะไรตี คือว่ามังกรไม่ต้องมีเกล็ดก็ไล่ครับปัดโทพอพอเลิกเลิกอาติถ้าคืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะหรือก็คงไม่เอาหนวดไม่เอาเขาไม่เอาเขี้ยวมังกรถ้าไม่เป็นงูดินหรือไม่กับปลาไหลเท่านั้นละวะ ไปไปให้พ้น ลีลีครับอาจารย์ผมจะเลยไม่ต้องเจ็บตัวแค่จงตายไม่เอาอีกแล้ว <laughs>